สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายกรัฐมนตรีกาเบรียล อัตตาลกล่าวว่ากองกำลังรักษาความปลอดภัยของฝรั่งเศสที่ทำหน้าที่เฝ้าสถานที่ที่จะใช้จัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่กรุงปารีสสามารถสกัดกั้นโดรนได้เฉลี่ยวันละหกลำ โดยโดรนลำขนาดเล็กเหล่านี้อาจเป็นของนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะถ่ายรูปแต่การกระทำดังกล่าวถือว่าเป็นการละเมิดความปลอดภัยของฐาน ตามการรายงานระบุว่านายสเตฟานโกรนนายพลผู้รับผิดชอบด้านการป้องกันทางอากาศของฝรั่งเศสออกมากล่าวว่าทางฐานทัพมีระบบที่ช่วยให้สกัดกั้นและจับกุมผู้ควบคุมโดรนได้อย่างรวดเร็วเนื่องจากมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับการใช้โดรนบินโดยไม่ได้รับอนุญาตเกิดขึ้นหลายกรณีรอบหมู่บ้านโอลิมปิก ในขณะเดียวกันนายเซบาสเตียนเลโกนูรัฐมนตรีกลาโหมของฝรั่งเศสกล่าวเน้นย้ำถึงการรักษาความปลอดภัยเพราะนอกจากระบบการป้องกันโดรนแล้วทางฐานทัพฝรั่งเศสยังมีระบบป้องกันอากาศยานรูปแบบอื่นๆอยู่รอบๆสถานที่จัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกอีกด้วยท่ามกลางกองทหารฝรั่งเศสประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน นายที่ได้รับการส่งกำลังไปรักษาความปลอดภัยให้กับบริเวณสถานที่จัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกรวมไปถึงพื้นที่น่านฟ้าในรัศมี หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรรอบๆปารีสจะถูกปิดอย่างสมบูรณ์ในระหว่างพิธีการเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกอีกด้วย